สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายอัมแมนโฟโต้ที่จะมา พูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับก็ต้องพูดถึงน้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK โฟร์ตี้เอท แล้วก็เป็นเจ้ารุ่นน้องโรงเรียนของผมด้วยนะครับแล้วก็ สาเหตุที่นำเรื่องราวของน้องสตางค์มาเล่ากันในคลิปนี้ก็เพราะว่า เมื่อ <coughs> ไม่กี่วันก่อนทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าน้องสตางค์ได้ มันจะมีงาน Freshie Night ของไม่ใช่ Freshie Night Freshie Game ของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับซึ่งน้องสตางค์ก็ได้ทำหน้าที่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬา ธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับก็ต้องบอกว่า แฟนคลับทุกคน ปลาบปลื้มใจกับภาพที่เห็นกับคลิปที่เห็นมากๆนะครับแล้วก็ ตัวน้องเองก็ได้ทำหน้าที่การเป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วตามความฝันของน้องจริงๆนะครับซึ่งต้องบอกว่า กว่าที่น้องจะมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานนี้ได้เนี่ยมันโหน้องผ่านอะไรมาเยอะมากนะครับมันมีหลายเหตุการณ์เลยที่ ชวนให้น้องท้อมากๆนะครับแต่น้องก็ลุกขึ้นสู้จนสามารถมา แสดงในสนามกีฬาได้อย่างที่เราเห็นกันนะครับก็ต้องบอกว่า ชีวิตของน้องสตางค์เนี่ยมัน มันผ่านเหตุการณ์อะไรอย่างนี้มาเยอะมากนะครับที่แบบเจอเรื่อง แย่ๆทำให้ท้อมากมายแต่สุดท้ายเนี่ยน้องก็ ไม่ยอมแพ้นะครับสู้ต่อแล้วก็จบด้วยชัยชนะทุกทีนะครับเหมือนเพลงพี่เบิร์ดก็คือ แต่การแพ้เพราะไม่เคยได้ลงแข่งน่าเสียดายน่าเสียดายนะครับก็นั่นแหละคือสิ่งที่ สตางค์ทำมาตลอดนะครับก็คือน้อง ไม่เคยยอมแพ้แล้วก็สู้ตลอดนะครับอ่ะเราไล่มาตั้งแต่ต้นเลยนะชีวิตของน้องสตางค์เป็นยังไงบ้างนะครับเอาตั้งแต่แบบ เข้าวงมาเลยอะนะครับตั้งแต่มาออดิชั่นเลยดีกว่าก็คือ ถ้าคุณเป็นเด็กสาวคนหนึ่งที่มีความฝันอยากเข้าวง BNK โฟร์ตี้เอท แต่ว่า ไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเกี่ยวกับ โฟร์ตี้เอท Group มาก่อนเลยชีวิต ไม่ได้ตาม โฟร์ตี้เอท Group ไม่ได้มี อ่า member ที่ชอบไม่ได้มีอะไรเลยนะครับคือ แทบจะเป็นศูนย์รู้จักอย่างเดียวคือเพลงคุกกี้เสียงทายที่มันดังมากๆในตอนนั้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ย อยากลองมาสมัครดูเพื่อเป็นเส้นทางที่เข้ามาวงการบันเทิงอะไรนะครับ แล้วพอส่งไปสมัครมาสมัครมาแล้วก็แบกกีตาร์ตัวหนึ่งมาออดิชั่น แล้วรู้ว่าคนที่มาออดิชั่นเนี่ย ในรุ่นสองเนี่ยกว่าหมื่นชีวิตเนี่ย คุณจะทำยังไงนะครับก็ ผมว่ามีแป้วนะหลายคนมีแป้วแน่ๆหมื่นกว่าชีวิตแล้วแต่ละคนก็ สวยๆเก่งๆน่ารักน่ารักแล้วก็ ความสามารถก็โดดเด่นกันทุกคนนะครับแต่ว่า ถ้าอยาก ใช้นามสกุล บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ต่อท้ายมันก็ต้องสู้ใช่ไหมครับน้องสตางค์ก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะว่า อ่ะตัวเองก็ไม่ได้ด้อยไปคนอื่นแหละรูปร่างหน้าตาก็น่ารักหุ่นก็ดี นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือน้องร้องเพลงเพราะมากน้องเล่นกีตาร์เก่งมากนะครับ ก็ <coughs> ทำให้ เมื่อน้องไปออดิชั่นเนี่ยมันก็โดนใจคณะกรรมการแล้วก็ทำให้น้องได้ ใช้นามสกุล บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้เป็นสตางค์ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท มาจนถึงทุกวันนี้นะครับอย่างที่เราได้ทราบ ทราบกันนะครับ อ่ะเรื่องต่อมาที่น้องแบบ ไม่แข่งยิ่งแพ้ต่อมาเลยก็คือ อ่ะทุกคนน่าจำกันได้ว่าหลังจากน้องเข้า มาเป็น บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ได้แล้วเนี่ยช่วงแรกเนี่ยน้องติด อ่ะเข้ามานี่แบบทุ่งลาเวนเดอร์เลยอ่ะเข้ามาก็ติด เพลงเดบิวต์ของรุ่นก็คือเพลงฤดูใหม่ใช่ไหมครับก็โอ้โหได้ออกงานเยอะแยะมากมายแต่หลังจากนั้นก็ <coughs> ทุกอย่างมันก็กลับตาลปัตร นะครับซิงเกิลที่ห้า บี เอ็น เค Festival น้องก็ไม่ติด ออดิชั่นเพลงมาตะน้องก็ตื่นเต้นจนลืมเนื้อก็ทำให้น้องก็ไม่ติด นะครับแล้วก็ซิงเกิลที่หกมันมาจาก งานเลือกตั้งงาน General Election น้องก็ไม่มีรายชื่อติดหนึ่งในสามสิบสองคนสุดท้ายนะครับชีวิตมันดิ่งมากๆอะช่วงนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็อัลบั้มที่สองอัลบั้มจาบาจา น้องไม่ติดเพลงหลักจาบาจาเท่านั้นไม่พอเพลงรองอย่างรีบอร์นที่มันมีถึงสิบเก้าคนเนี่ยมันน่าจะมีน้องอยู่บ้างก็ ไม่มีชื่อน้องอีกนะครับช่วงนั้นน้องดิ่งสุดๆนะครับถ้าใครได้ดูไลฟ์จะจำได้เลยว่าน้องพูดมาประโยคนึงคือ หนูไม่รู้จะสู้ยังไงนะครับก็ โหตอนนั้นแบบเราสงสารน้องมากอะคิดว่าแบบ น้องจะแกรดหรือเปล่าวะอันนี้อันนั้นคิดจริงๆเลยนะว่าน้องจะแกรดหรือเปล่านะครับแต่ว่า สุดท้ายน้องก็สู้ต่อนะครับเพราะว่า ถ้าแกรดมันก็คือการไม่แข่งยิ่งแพ้เนาะสุดท้ายก็ต้องกลับไปเป็นสตางค์ตริสาปีชานั่งกิจนั่งเรียนอยู่ที่โรงเรียนเหมือนเดิมไม่ได้ทำอะไร นะครับน้องก็เลยตัดสินใจสู้ต่อแล้วสุดท้าย <coughs> โอกาสมันก็เข้ามานะครับน้องก็ได้ไป วิ่งเล่นอยู่ในเจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษเพลง หลักของซิงเกิลที่เจ็ดนะครับติดเซบสิจนได้นะครับก็ถือว่าเป็น <coughs> เรื่องที่น่าภาคภูมิใจมากๆนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย มันก็มีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่ทำให้รู้สึกว่า น้องจะไปไหวไหมนะครับก็คือเหตุการณ์ช็อกโลกที่ น้องอุ้มกับน้องแนทรีน สองพี่สาวในแก๊งหวานเย็นที่ก็มีกันสามคนเนี่ยก็บวกสตางค์อีกคนเนี่ย ประกาศ จบการศึกษาใน theater นะวันนั้นผมอยู่ในนั้นด้วยผมแบบช็อกมากๆนะครับแล้วก็นอกจากผมที่ช็อกแล้วเนี่ยคนบนเวทีน้องสตางค์ก็ช็อกไม่แพ้กันนะครับเพราะว่า อยู่ๆพี่สาวที่สนิทมากทั้งสองคนเล่นประกาศจบการศึกษาพร้อมกันเลยเนี่ยมันทำให้ เตรียมใจไม่ทันนะครับ ก็ณเวลานั้นนี่คือผมเห็นแบบน้องร้องไห้หนักมากอะแบบ ดูน้องเสียใจมากๆอะเราก็แบบโอ้ จังหวะที่น้องทรุดลงไปนั่ง บนเวทีนี่แบบสุดสุดแล้วนะครับ เราก็ลุ้นว่าน้องแบบ <coughs> จะไหวไหมนะครับ คือถ้าน้อง ตัดสินใจที่จะแกลดตามพี่ทั้งคู่ออกไปเรา ผมก็ไม่ว่านะ ผมก็เข้าใจน้องนะ เพราะว่าการใช้ชีวิตโดยลำพังโดยที่แบบ ไม่มีแก๊งอยู่อ่ะ มันมันน่าจะลำบากพอตัว แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องสตางค์ก็ตัดสินใจสู้ต่อนะครับ สู้เพื่อตัวเองด้วยนะครับ ตัวเองก็มี ความตั้งใจที่จะทำอะไรในวงมากมายที่ยังไม่สำเร็จ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยน้องก็ต้อง แบกรับ หน้าที่ ของพี่สาวทั้งสองคนต่อนะครับ คือ แก๊งหวานเย็นที่สร้างกันมา มันจะปิดตำนานแก๊งหวานเย็นไม่ได้ น้องต้อง ต้องสู้ต่อเพื่อให้แก๊งหวานเย็นมีชื่อต่อไปเนี่ย มันก็ทำให้ น้องตัดสินใจลุกขึ้นสู้อีกครั้งนะครับ แล้วเราก็เห็นเลยว่าหลังจากนั้นมันก็มี สิ่งดีๆตามมาในชีวิตมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น <coughs> เพลงสถานะห่วง ไม่ว่าจะเป็น เพลง Only Today ไม่ว่าจะเป็น อ่าอย่างที่เราเห็นกันเลยก็คือ ล่าสุดก็คือไซโยนาราคลอนะครับ ยังไม่รวม การที่น้องได้แสดง เรื่อง The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยด้วยนะครับ ผลงานต่างๆทั้งหลายมันก็ตามมาไม่หยุดจากการที่น้องสตางค์ตัดสินใจลุกขึ้นสู้ต่อไปในครั้งนี้นะครับ แล้วก็ มาถึงเรื่องราวล่าสุดก็เรื่องการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ธรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ก็ต้องบอกว่า ผมว่ามันเป็นความฝันสูงสุดของน้องอีกอย่างหนึ่งเลยนะ นอกจากการเป็นศิลปินมีเพลงของตัวเองนะครับ คือ ผมว่าน้องอะอยากเป็นมานานแล้วแหละ แต่ว่าตอนตอนสมัยอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยด้วยความที่ตอนนั้นวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท งานมันเยอะนะครับ น้องก็น่าจะแบ่งเวลาลำบากนะครับ ก็ทำได้แค่ เชียร์เพื่อนๆ แล้วก็ถือป้าย ของกีฬาสีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์ น้องก็น่าจะเจ็บ <coughs> เก็บ เก็บความฝันนี้ไว้อยู่นะครับ แล้วพอมันมาเข้าเรียนมหาลัยแล้วก็มีโอกาสเนี่ย น้องก็ได้มีโอกาสทำเต็มที่สักทีนะครับ แต่ว่า โอ้เส้นทางการเป็นเชียร์ลีดเดอร์น้องมันไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะอย่าลืมว่าน้องทำทุกทำสองอย่างพร้อมกันสามด้วยนะครับ ไม่ว่าเป็นเรื่องของการเรียน เรื่องของการ เป็นไอดอลเรื่องของการเป็นเชียร์ลีดเดอร์สามอย่างพร้อมกันเลยนะครับ แล้วก็จะต้องเจอเรื่องอย่างอย่างยากๆมากมายไม่ว่าเรื่องของการฝึกซ้อมที่มันหนักมากต้องแบ่งเวลาให้ คือมันต้องทั้งซ้อมเรื่อง leader ซ้อม theater ซ้อมอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ <coughs> แล้วก็ ต้องโดนพี่ๆ รุ่นพี่ ต่อว่าดุมากมายหรือว่าโดน แฟนคลับที่ไม่เข้าใจคอย <coughs> แซะอีกว่า จะทำสองอย่างได้ไหม นะครับแต่น้องก็ ไม่ยอมแพ้ลุกขึ้นสู้นะครับเพราะว่า ถ้าน้องถอนตัวมันก็คือการไม่แข่งยิ่งแพ้ใช่ไหมครับน้องก็สู้เพื่อ ความฝันของตัวเองแล้วสุดท้ายน้องก็ได้แสดงจนได้ก็ทำความฝันของตัวเองได้ สำเร็จนะครับก็ ในฐานะที่เป็นรุ่นพี่โรงเรียนของน้องก็ดีใจมากๆนะครับที่เห็นรุ่นน้องโรงเรียนของตัวเอง ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ อยากฝากไปถึงแฟนคลับของน้องทุกคนนะครับว่าเรารักน้องเราห่วงน้องได้นะครับแต่เราต้องให้อิสระกับน้องที่น้องจะเลือกใช้ชีวิตของตัวเองด้วยนะครับก็ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่ น้องไปทำผิดกฎหมายทำผิดศีลธรรมจริยธรรมอะไรเนี่ยเรา ปล่อยให้น้องเขาทำเต็มที่เลยครับเพราะว่า น้องก็บอกเองว่า น้องเรียน ปีหนึ่งได้แค่ปีเดียวอะนะครับชีวิตปีหนึ่งมันมีแค่ปีเดียวถ้าเกิดไม่ ไม่ลาออกออกไป <laughs> สมัครใหม่ใช่ไหมครับน้องก็ ขอใช้ชีวิตปีหนึ่งให้เต็มที่เพราะว่า มันมีครั้งเดียวแล้วน้องก็ อ่ะตลอดมาตอนเป็นนักเรียนน้องก็ใช้ชีวิตการเป็นไอดอลคู่นักเรียนด้วยมันก็ยังใช้ได้ไม่เต็มที่ใช่ไหมเพราะอันนี้น้องต้องขอใช้ให้เต็มที่เถอะ นะครับก็ เข้าใจในตัวน้องกันนะครับให้โอกาสน้องได้ทำในสิ่งที่น้องอยากทำให้เต็มที่ นะครับอย่ารักน้อง มากห่วงน้องมากจนเกินเหตุนะครับเพราะว่า พี่เบิร์ดเคยบอกไว้ว่ารักเกินรักมักทำลายนะครับก็ให้อิสระกับน้องให้น้องได้ทำในสิ่งที่น้องชอบกันนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ